โอ้เพื่อนๆเห็นเจ้าตัวนี้ไหมคะ สิ่งที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นคือชะตากรรมของเราทั้งสี่ เขาเตือนแล้วนะ น่ากลัวจังวะ Help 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 me please help me please I'm gonna die ไอไก่มันจะฆ่าเขา
เอาตีนเหยียบกู ไอ้เหี้ย เละเละ
What you two doing, bro?
I'm so sorry, man. <laughs> I'm so sorry.